สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับนะ อันนี้ผมจะแนะนำให้รู้จักอันนี้ก็คือพระมิ่งเมืองนะครับหรือหลวงพ่อมิ่งเมืองของชาวอำเภอโกสุมพิสัยนะครับนะที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ เวลาจะมากราบมาไหว้ก็ ส่วนเครื่องบูชาก็จะเป็นพวก ดอกไม้ธูปเทียนนะครับนะห้ามเหล้าห้ามเนื้อทุกอย่างนะครับนะของหวานได้นะครับนะ แล้วก็คำถวายคำ บูชาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนะ ธูปเทียนตู้บริจาค จะมีพระที่ปิดทองคือองค์นี้นะครับนะถ้าใครจะเอาทองมาปิดก็หาทองมาปิดด้วยนะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับนะ รอบๆนี้ก็เล่าเรื่องอดีต นี่จะน่าจะเป็นหมู่บ้านดงวังท่าเมื่อก่อนนะครับนะ แล้วก็เป็นพระมิ่งเมืองสมัยก่อนเราก็บูรณะขึ้นมาเรื่อยๆจนเป็นแบบนี้นะครับนะ จากที่ใครจะเสี่ยงเซียมซีก็เสี่ยงได้นะครับนะ หลังจากนั้นก็ กราบไหว้เสร็จแล้วก็